พี่เว่เอื้อมไม่ถึงใช่ไหม หนูวางลงเถอะ ฉันทำเอง ไม่ตาย รบกวนแล้ว พวกลูกต่อกันเลยนะ ใครคุณมาขวางฉัน ห้องอาหาร ลูกชายเว่เว่แม่เตรียมห้องชั้นบนให้แล้ว พวกลูกก็รีบพักผ่อนละ เดี๋ยวฉันกับฟู่หนานเฉิงนอนด้วยกันอีกแล้วหรือ ฟู่วี่ติดต่อกับซูเว่ยเลย ฟู่วี่ส่งข้อความมาหาเธอ ทำไมเขาถึงส่งข้อความหาเธอ ไม่ช้าก็เร็วต้องถูกฟู่อี้พาซวยแน่ อ๋อ เขาชอบสาวใช้คนนั้นไม่ใช่เหรอ คงอยากถามเรื่องของซู่สือกับฉันละมั้ง ฉันว่าพวกเขาสองคนก็เหมาะกันดี ฉันว่าไม่เหมาะ ซูวี่จิตใจบริสุทธิ์ ซูสือไม่คู่ควรกับเขาหรอก ฉันไม่คู่ควรกับเขา ฉันว่าซูสือไม่ได้ทำอะไรให้คุณไม่พอใจ ทำไมคุณมีอคติกับเธอล่ะ ชีวิตส่วนตัวของเธอมันยุ่งเหยิง คิดว่าฉันสกปรกแล้ว ซูเว่ยสะอาดงั้นสิ ตอนนี้คุณเองสกปรกแล้วเหมือนกัน ทุกคนถลำลึกไปด้วยกัน ไม่ต้องรีบ ฉันยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ คุณหญิงฟู่ ใช่ ฉันไม่ใช่คุณหญิงฟู่ คุณอาบน้ำก่อนเถอะ ในตัวตลก พรุ่งนี้ไปออกเดทกับฉัน ออกเดทอะไรล่ะ ฉันยังเป็นตัวแทนอยู่ตรงนี้เนี่ย ในตัวตลก พรุ่งนี้ไปออกเดทกับฉัน พรุ่งนี้ฉันไม่ว่าง เธอลืมหรือว่านัดกันไว้แล้ว ถ้าพรุ่งนี้เธอไม่มา ความลับของเธอคงเก็บไว้ไม่อยู่แล้ว ฮะ เธอจะมุดตัวอยู่ใต้ผ้านวมทำไม ไม่กลัวอึดอัดตายหรือ อึดอัดตายก็ช่างไปเลย ฉันถูกเล่นงานจนใกล้ตายอยู่แล้ว พรุ่งนี้ฉันมีธุระนิดหน่อย คงอยู่กับคุณแล้ว คุณแม่คุณไม่ได้หรือเปล่า แม่ฉันหวังว่าพวกเราจะค้างที่นี่สองวัน พรุ่งนี้เธอจะไปทำอะไร ไปเดทกับหลานชายสุดซวยของคุณไงนะ แม่ฉันไม่สบายไม่ใช่เหรอ พรุ่งนี้ฉันอยากกลับไปอยู่กับท่านได้ไหมคะสามี ไม่ได้ สามี ขอร้องคุณละ ตอบรับฉันเถอะ ชอบใช้ไม้อ่อนไม่ใช่เหรอ ฉันไม่เชื่อว่าวิธีการนี้จะเอาชนะคุณไม่ได้ คุณภรรยาเรื่องวันนั้น เธอจะลืมแล้วก็ไม่เป็นไร พวกเรามาทำกันใหม่ได้